นะคะเนาะเป็นแรงกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ อิ่มอร่อยจ้ะ <laughs> ถ้าเห็นตรงนี้ต้องมีแต่เรื่องกินนะคะเนาะกินจริงๆเนาะ มาพูดคุยทักทายกันนะคะเนาะกินข้าวต้มจิบกาแฟด้วยนะคะเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะเนาะเป็นแรงกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ อิ่มอร่อยจ้ะ <laughs> ถ้าเห็นตรงนี้ต้องมีแต่เรื่องกินนะคะเนาะกินจริงๆ ให้บอกให้เอาลงไปเยอะๆเดี๋ยวฉันเปิดให้แล้วเยอะๆแล้วก็เอาลง
ฝากดูด้วยนะเดี๋ยวพี่ซื้อของก่อน
จ้า เนาะ มาพูดคุยทักทายกันนะคะเนาะกินข้าวต้มจิบกาแฟด้วยนะคะเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ บาแซ่บเวอร์นะคะเนาะ กินจะได้
งงมาก
ก็กินที่มันร้อนมันก็ต้องกินเยอะเนาะ
ฮะ
มันร้อนมันต้องกินเยอะไหม
ใช่ งงมาก
ก็กินที่มันร้อนมันก็ต้องกินเยอะเนาะ
ฮะ
มันร้อนมันต้องกินเยอะไหม
ใช่ เดี๋ยวฝากกล่องนะ
วางไว้เลยเดี๋ยวกรอกให้
อยู่กันสองคนมันกินไหวเหรอครึ่งถังค่อนถังมันโคตรไวขนาดนั้นเลย
2 วันนะนะเขากรอกลงไป2 วันนะนะเขากรอกทีไม่เยอะนะ เขากรอกที
เดี๋ยวฝากกล่องนะ
วางไว้เลยเดี๋ยวกรอกให้
อยู่กันสองคนมันกินไหวเหรอ
จิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะ พวกมีกันอยู่2 คนอ่ะ
ก็นั่นไงผมก็งงว่ากินสองคนมันน้ำมัน
กวนนะคะเนาะ เผือกหรือถั่วเหลืองถั่วเหลืองกวนหรือเปล่า ถั่วกวนเนาะอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก ขอบอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ AI สวัสดี Facebook สวัสดีแอดมินเพจของ Facebook ค่ะ วันนี้น้องนิดก็พาเพื่อนๆมานั่งกินข้าวต้มจากกวนนะคะเนาะ เผือกหรือถั่วเหลืองถั่วเหลืองกวนหรือเปล่า ถั่วกวนเนาะอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก ขอบอก ทุกคนเนาะ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะเนาะกินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะเนาะ หลับยันแจ้งเลยเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ แจ้งค่ะแจ้งน้องนิดก็แจ้งทุกมื้อค่ะ จิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะ จิบกาแฟมื้อเช้านะคะทุกคนค่ะเนาะ เพิ่มพลังกายพลังใจเนาะ พอดี จิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะ ให้บอกให้เอาลงไปเยอะๆเดี๋ยวฉันเปิดให้แล้วเยอะๆแล้วก็เอาลง
ฝากดูด้วยนะเดี๋ยวพี่ซื้อผักก่อน
จ้า นี่เขามาขอน้ำนะคะเนาะน้ำกินนะคะเนาะต้องมากรอกตรงนี้เนาะ ก็ มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะเนาะเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกท่าน จิบกาแฟมื้อเช้านะคะทุกคนค่ะเนาะ เพิ่มพลังกายพลังใจเนาะ พอดีกวนนะคะเนาะ เผือกหรือถั่วเหลืองถั่วเหลืองกวนหรือเปล่า ถั่วกวนเนาะอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก ขอบอก ให้บอกให้เอาลงไปเยอะๆเดี๋ยวฉันเปิดให้แล้วเยอะๆแล้วก็เอาลง
ฝากดูด้วยนะเดี๋ยวพี่ซื้อผักก่อน
จ้า นะคะเนาะ มาค่ะ กันอยู่ด้วยกันนะคะเนาะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย <laughs> ตัวมัดจ้ะทุกคนค่ะ เวอร์กันอยู่ด้วยกันนะคะเนาะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย <laughs> ตัวมัดจ้ะทุกคนค่ะ เวอร์นะคะเนาะเป็นแรงกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ อิ่มอร่อยจ้ะ <laughs> ถ้าเห็นน้องนี่ต้องมีแต่เรื่องกินนะคะเนาะกินจริงๆจิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะ จิบกาแฟมื้อเช้านะคะทุกคนค่ะเนาะ เพิ่มพลังกายพลังใจเนาะ พอดีกวนนะคะเนาะ เผือกหรือถั่วเหลืองถั่วเหลืองกวนหรือเปล่า ถั่วกวนเนาะอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก ขอบอก พอดีมีเครื่องกรองกรอกตรงนี้เนาะก็เลยมากรอกด้วยกันอยู่นี่นะคะเนาะกินรวมกันนะคะเนาะ นี่แหละเนาะเราเป็นสำนักงานนะคะเนาะเราก็กินด้วยกวนนะคะเนาะ เผือกหรือถั่วเหลืองถั่วเหลืองกวนหรือเปล่า ถั่วกวนเนาะอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก ขอบอก จิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะ มาพูดคุยทักทายกันนะคะเนาะกินข้าวต้มจิบกาแฟด้วยนะคะเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ จิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะ
เธอฝากของนะ
วางไว้เลยเดี๋ยวกรอกให้
อยู่กันสองคนมันกินไหวเหรอ
จิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะ
เธอฝากของนะ
วางไว้เลยเดี๋ยวกรอกให้
อยู่กันสองคนมันกินไหวเหรอ
นะคะเนาะเป็นแรงกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ อิ่มอร่อยจ้ะ <laughs> ถ้าเห็นตรงนี้ต้องมีแต่เรื่องกินนะคะเนาะกินจริงๆที่เขามาขอน้ำนะคะเนาะน้ำกินนะคะเนาะต้องมาเกาะตรงนี้เนาะ กวนนะคะเนาะ เผือกหรือถั่วเหลืองถั่วเหลืองกวนหรือเปล่า ถั่วกวนเนาะอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก ขอบอก เนาะ ค่ะเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะเพิ่ม กาแฟวันละนิดจิตแจ่มใส นะคะเนาะเป็นแรงกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ อิ่มอร่อยจ้ะ <laughs> ถ้าเห็นตรงนี้ต้องมีแต่เรื่องกินนะคะเนาะกินจริงๆเนาะ ค่ะเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะเพิ่ม กาแฟวันละนิดจิตแจ่มใส พวกมีกันอยู่สองคนอ่ะ
ก็นั่นไงผมก็งงว่ากินสองคนมันน้ำมัน
ให้บอกให้เอาลงไปเยอะๆเดี๋ยวฉันเปิดให้แล้วเยอะๆแล้วก็เอาลง
ฝากดูด้วยนะเดี๋ยวพี่ซื้อของก่อน
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ AI สวัสดี Facebook สวัสดีแอดมินเพจของ Facebook ค่ะ วันนี้น้องนิดก็พาเพื่อนๆมานั่งกินข้าวต้มจ้ะที่เขามาขอน้ำนะคะเนาะน้ำกินนะคะเนาะต้องมาเกาะตรงนี้เนาะ ที่เขามาขอน้ำนะคะเนาะน้ำกินนะคะเนาะต้องมาเกาะตรงนี้เนาะ แซ่บจ้า ต้มมัดไส้เผือกค่ะทุกคนค่ะมีถั่วดำด้วยเผือกด้วยอร่อยมาก ไส้เผือกก็ มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะเนาะเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกท่านกันอยู่ด้วยกันนะคะเนาะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย <laughs> ต้มมัดจ้ะทุกคนค่ะ ทำงานเช่นเคยนะคะเนาะทำงานที่เรารักนะคะเนาะทุกคนค่ะ รักไม่รักก็ต้องทำนะคะเนาะเพื่องานเพื่อเงินนะคะเนาะท่องไว้ <laughs> แซ่บจ้า ต้มมัดไส้เผือกค่ะทุกคนค่ะมีถั่วดำด้วยเผือกด้วยอร่อยมาก ไส้เผือกเนาะ ค่ะเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะเพิ่ม กาแฟวันละนิดจิตแจ่มใส
ซุป
แซ่บจ้า ต้มมัดไส้เผือกค่ะทุกคนค่ะมีถั่วดำด้วยเผือกด้วยอร่อยมาก ใส่เผือก จิบกาแฟด้วย นะคะเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มี วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะคะเนาะวันเสาร์นะคะเนาะทำงานเช่นเคยนะคะเนาะทำงานที่เรารักนะคะเนาะทุกคนค่ะ รักไม่รักก็ต้องทำนะคะเนาะเพื่องานเพื่อเงินนะคะเนาะท่องไว้ <laughs> นะคะเนาะเป็นแรงกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ อิ่มอร่อยจ้ะ <laughs> ถ้าเห็นน้องนี่ต้องมีแต่เรื่องกินนะคะเนาะกินจริงๆแซ่บจ้า ต้มมัดไส้เผือกค่ะทุกคนค่ะมีถั่วดำด้วยเผือกด้วยอร่อยมาก ใส่เผือกทำงานเช่นเคยนะคะเนาะทำงานที่เรารักนะคะเนาะทุกคนค่ะ รักไม่รักก็ต้องทำนะคะเนาะเพื่องานเพื่อเงินนะคะเนาะท่องไว้ <laughs> แซ่บจ้า ต้มมัดไส้เผือกค่ะทุกคนค่ะมีถั่วดำด้วยเผือกด้วยอร่อยมาก ใส่